ฮัลโหล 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 มากันหรือยังเอ่ย มากันแล้ว ไป สวัสดีกันด้วยครับ สวัสดีกันทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ ใน Facebook ใน YouTube กันอยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนกันในวันนี้ พูดคุยทักทายกัน และเดี๋ยว สามทุ่มครึ่ง ไปดูบอล <laughs> แต่ก่อนจะไปดูบอลเดี๋ยวขออนุญาตมาแนะนำวิธีการลงเกมกันหน่อย ช่วงนี้จะเห็นว่า ADBIG เนี่ยเล่น Red Alert 2 หรือเรียกว่าเป็น patch ไม่ใช่เป็น patch สิ เป็นส่วนเสริมที่ชื่อว่ายูริกันบ่อยมากนะครับ หรือเกมที่หลายๆคนเรียกกันว่าหมูมะนาวนั่นเอง หมูมะนาวมันก็มาจากหนึ่งในเสียงจาก A ไม่ใช่ AI จากบอทไม่ใช่จากบอทสิ จาก unit หนึ่งภายในเกมนั่นเองก็คือ GI นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการที่ติดค้างกันไว้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่ถามกันมามากเลยว่าพี่ครับเกมซื้อที่ไหน พี่ครับเล่นยังไงถึงจะไม่เด้งไม่หลุดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำกัน ก็บอกได้เลยว่าไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายนัก ขั้นตอนก็คือซื้อเกมแท้มาจับลงในเครื่องและลงตัวเสริมนะครับ ที่ชื่อว่า CNCnet นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูกันนะครับ สวัสดีคุณเพลงด้วย ลงคลิปยังอ่ะ ลงคลิปยังนวพัฒน์ <laughs> รอดูอยู่นะอ่ะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆใน YouTube กันด้วย สวัสดีคุณพีธนานะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยเนี่ย เดี๋ยวจบขั้นตอนสาธิตแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูบอลกัน <laughs> เพื่อลุ้นหูฟังนั่นเองนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเพื่อนๆมารับชมกัน100กว่าแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยตัวเกมถ้าย้อนกลับไปเกมนี้อายุน่าจะ 20 ปีมีถึงแล้วแหละนะครับ เริ่มแรกเลยเราต้องซื้อตัวเกมก่อน ตัวเกมซื้อได้ที่ไหน หลายๆคนสงสัยกันคุณย้อน scroll ไปที่ description นะครับ คุณธนาแซวแซวย้อนกลับไปที่ดูที่ description หรือในคำอธิบายข้างล่างของผมนะครับ ผมจะมีลิงก์อยู่ 2 ลิงก์ ลิงก์ใต้ description เนี่ยจะระบุ 1 คือ EA 2 คือ Steam นะครับ ลิงก์ 2 อันนี้จะเป็น จุด วาร์ปนะครับสำหรับตัวเกมให้คุณไปซื้อมาก่อน หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าคุณมี EA Play อยู่แล้ว จ่ายรายเดือนอยู่แล้วเดือนละ 150 คุณก็ไม่ต้องซื้อ แต่ถ้าคุณยังไม่มีคุณซื้อเป็นแพ็กเกจที่ชื่อว่า Command and Conquer Ultimate Edition นะครับ ซื้อตรงนี้เสร็จปุ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ให้ติดตั้งตัวเกมนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูตัวอย่างแล้วกันเผื่อหลายๆคนงงกันว่าเฮ้ยพี่ผมต้องไปซื้อที่ไหนยังไงอะพี่นี่ฮะ นี่ อันนี้เป็น Command and Conquer The Ultimate Edition ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดตอนนี้ Red Alert 2 น่าจะยังไม่มีตัว เกมจำหน่ายแยกนะครับ ไม่มีเกมจำหน่ายแยก เป็นเดี่ยวๆมา น่าจะเป็นแพ็กเกจรวมนะ ซึ่งราคาถ้าคุณสมัครแพ็กเกจรายเดือนของเขา 150 บาทนะ ก็จะได้เล่นหลายเกมมากมายใน EA แต่แล้วแต่งบนะ ถ้าคุณอยากจะเล่นแค่ Red Alert 2 แล้วก็ Command and Conquer คุณก็ซื้อ 549 บาท ตลอดอายุการใช้งานเล่นได้ยันลูกบวช ผมซื้อมาตอน100กว่าบาทมั้ง เดี๋ยวราคาเนี่ยมันจะลดลดเพิ่มเพิ่มทำโปรโมชั่นอยู่ตามช่วงเวลาต่างๆกันนะครับ ซึ่งในแพ็กเกจนี้มันได้หลายเกมนะ ไม่ใช่แค่เกมนี้เกมเดียว หรืออีก way หนึ่งก็ไปซื้อใน Steam ก็ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเอาคำนี้ไป search ได้เลยเนี่ย หรือเข้าไปที่ Steam แล้วก็จะเจอ Command and Conquer The Ultimate Collection แบบนี้ นี่มันจะมีเกมรายเรียงมาอยู่แบบนี้เลย ไม่ใช่แค่ Red Alert มันมี โอ้โห เพียบ Command and Conquer ภาคแรก Red Alert 1 Red Alert 2 Tiberian Sun Tiberian Sun Firestorm เขาRed Alert Counter Strike Red Alert The Aftermath Command and Conquer Renegade General โอ้เยอะมากมาย รวมอยู่ในแพ็กเกจนี้ แต่ก่อนหน้านี้ราคามันทำโปรอยู่ตอนนี้ราคามันกลับมาสู่ราคาปกติแล้วนะครับ รู้สึกจะไม่มี นี่ฮะ ไม่มีให้ซื้อ เอ้ย มีนี่ว่า Red Alert Yuri เฮ้ย พลาดได้ไง อ๋อ70 บาทเหรอ เมื่อกี้มัน เดี๋ยวนะ ทำไมมันถึงแยกออกมาเป็น70 บาทตรงนี้ล่ะ แต่พอจิ้มเข้าไปแล้ว มันก็ไม่มีให้ซื้อแยกอยู่ดีนะครับ น่าจะ ในต่างประเทศหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เนี่ยฮะ อันนี้มันจะเป็นแพ็คแบบแยกออกมาตึ๊ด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 นี่ จริงๆแล้วมันควรจะซื้อแยกได้ แต่ก็เข้าใจว่ามันน่าจะล็อกไว้หรือเปล่านะครับ ไม่มีไม่มีไม่มีนะ ไม่มีให้ซื้อแยกก็ต้องซื้อแพ็ครวมกันไปแบบนี้ อันนี้น่าเสียดายมาก แต่แน่นอนใครเล่นเถื่อนมา คุณอยากจะ redemption หรือคุณอยากจะ ล้างบาปของคุณนะฮะ ก็ซื้อได้ตรงนี้เลยนะครับอ่ะซื้อเสร็จทำยังไงต่อ พอซื้อเสร็จปุ๊บ ให้คุณติดตั้งตัวเกม อย่างกรณีของผม ผมซื้อใน EA นะครับ ใน EA ของผมก็จะมีอยู่ใน แพ็กเกจที่ซื้อมามันจะอยู่ใน Library นะ เดี๋ยวผมลบเกมให้ดูเลยก็แล้วกัน ว่าวิธีการลงเป็นยังไงต้องทำยังไงก็ได้ให้ทัน ก่อน <laughs> ให้ทันก่อน สามทุ่มครึ่ง อ่ะ ลบเกมทิ้งไปเลยตึ๊บ uninstall ปั๊บแล้วเดี๋ยวเราจะลงให้ดูกันว่ามันต้องการสเปคขั้นต่ำยังไง มันต้องการอะไรยังไงบ้างในการทำนะครับ เดี๋ยวขออุ้ย add or remove โปรแกรม red alert MNOPQR PQR มีไหม red alert ไม่มีละ อ่ะโอเค นี่นะฮะ ขั้นตอนแรกให้คุณดาวน์โหลดเกม ซื้อเสร็จแล้วให้ดาวน์โหลดเกมนะครับเนี่ยฮะ จะอยู่ใน library นะ ถ้าซื้อใน EA อันนี้เกมที่ผมซื้อไว้นะครับ เนี่ยแพ็กเกจก็จะมี Command and Conquer แต่ละภาค ใครไม่อยากเล่น Red Alert อยากจะไปเล่นภาคอื่นก็ได้ เบื่อเบื่อเล่นไปจนสู้บอทไม่ไหว <laughs> ก็ไปเล่นภาคอื่นทำให้หายหัวร้อนก่อนค่อยกลับมาเล่นก็ได้นะครับอ่ะกดดาวน์โหลดก็จะเป็นเครื่องหมายลูกศรลงแล้วก็เป็นแถบด้านล่างตรงนี้นี่เครื่องหมายดาวน์โหลดนะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดเกม ความจุของฮาร์ดดิสก์ที่คุณต้องมีคือ 3.13 กิกะไบต์ผมจะเลือกให้ลงในไดรฟ์ C ปกติเลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร แล้วก็กด next แค่นี้เองนะครับ จบใช้เวลาแป๊บเดียวเพราะว่าเน็ตสมัยนี้แม่งแรงมาก ถ้าเป็นสมัยก่อน 56K เหรอ โอ้โห เป็นชาติหรือต้องซื้อเป็นแผ่นนะสมัยก่อนต้องใช้เป็นแผ่นมาลงนะครับ ระหว่างนี้รอลงเกมดาวน์โหลดเกม เดี๋ยวเราดูคอมเมนต์กันหน่อยว่าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนกันหรือเปล่านะฮะ มีคำถามตรงจุดไหนหรือเปล่า ระหว่างนี้รอดาวน์โหลดนิดนึง แป๊บเดียวแป๊บเดียวเสร็จนะครับ เพราะว่าเกมมัน 3 กิกเองน้อยมากๆ น้อยมากๆ มันซื้อแยกได้ผมลองแล้ว เมื่อกี้ลองจิ้มดูแล้วมันไม่ได้อะหรือว่าถ้ามีเทคนิคมาช่วยแนะนำหน่อยว่าผมต้องไปซื้อที่ไหนพี่เปิดวาร์ปเปิดลิงก์มาเลยก็จะดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดูบอลก่อน ดูบอลก่อนค่อยเล่น <laughs> อ่ะใครว่างๆก็มาทำตามกันได้ละกันนะครับ สวัสดีกันทุกคนนะครับ คุณไพรัตน์นะฮะอันนี้ตัวเกมเสร็จแล้วนะครับ บอกง่ายจริงของ EA ง่ายจัดเลยใช่ไหมอันนี้คือเกมเราอยู่ใน library แล้ว จะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ เด้งขึ้นมาว่า install เลยก็คือลงในเครื่องเรียบร้อย ถ้าคุณจะไม่ลง CNC ก็เล่นได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวเกมนั้น ปัจจุบันนี้มันเป็น patch ใหม่ สามารถเข้าได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาแล้ว เข้าได้เลย แต่ภาพภายในเกมจะเป็นสูงสุดคือ 1024 คูณ 768 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเดี๋ยวลองเข้าให้ดูกัน อันนี้คือแบบยังไม่ได้ลง CNCnet นะ ตัวเกม ที่เราคุ้นเคยกันดี นี่ฮะ มากันแล้ว มีเขาเรียกว่า cutscene ให้ดูกันด้วย
We are now at DEFCON 2.
เสียงเกมมันคุ้นเคย มันจัด อันนี้คือตัวเกมแบบยังไม่ได้ทำอะไรกับมัน มันจะได้ประมาณนี้ ภาพจะเป็น 4:3 เล่นได้เลย พับหน้าจอได้ไหม พับได้ แต่จะมี bug display นิดนึง คุณกด back ด้านล่างตรงนี้ มันก็กลับมาแล้ว นี่ครับ เล่นซิงเกิลได้ เล่นเนื้อเรื่องได้ แต่จะออนไลน์ไม่ได้ แต่ ข้อเสียคือ ratio มันจะเป็น 4:3 เล่นแล้วภาพมันอาจจะไม่ฟินอ่ะ ยุคใหม่
New construction options.
แต่คือมันก็เล่นได้เลยนะครับ แบบนี้ นี่ พับหน้าจอ กลับเข้าไปใหม่ ได้ปกติ ไม่มีปัญหา นี่เลย อันนี้คือตัวอย่างของเวอร์ชันปกติที่ยังไม่ลง CNCnet นะ
Battle control terminated.
มา เดี๋ยวเราไปลง CNCnet ดูกันต่อ มันจะมีความหน่วงๆตอน ไอ้นี่นิดหนึ่งนะครับ มันไม่ได้ค้างนะครับ คุณต้องใจเย็น นี่ เล่นได้ปกติ EA คือเล่นได้เลย ถ้าเล่นคนเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ได้อยากได้ resolution ในภาพที่มันใหญ่โตโออาอะไรมากนัก แค่นี้พอ แต่ถ้าเกิดอยากจะ ให้มันเล่นเป็น Full HD 4K หรือออนไลน์กับเพื่อนได้ เข้าไปเลยครับ ลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้ description CNCnet พอจิ้มลิงก์ที่ผมแปะไว้ปุ๊บ เขาจะเข้ามาหน้านี้ นะครับ ให้กดดาวน์โหลด CNC and Play Online ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น ทีมงานพัฒนานะครับที่เขาทำตัว patch มาให้เราเล่นออนไลน์ แล้วก็ มี map ต่างๆ เสริมเข้ามาพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ดี พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วกด ลงได้เลยนะครับ กด yes ครับ ไป next ต่อเลย แล้วก็ term and condition ก็ลองอ่านกันดูได้ กด next นะครับ แล้วก็เลือก directory ที่เกมเราอยู่ ผมไม่ได้ปรับอะไรเลย เดิมๆ เหมือนเดิมทุกอย่างเข้าไปได้เลย ถามว่าผมใช้ Windows อะไรนะครับ เดี๋ยวจะ ให้ทุกคนได้ดูกันว่าผมใช้ Windows อะไร Windows ที่ผมใช้อยู่เป็น คุณต้องระวังตรงนี้นิดนึง เสียงมันดังมาก <laughs> Windows ที่ผมใช้อยู่เป็น 23H2 Windows 11 นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเบาเสียงก่อน พอเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะถามว่า initial installation you have just installed Yuri Red Alert is highly recommended that you configure your setting before Playing do you want to config ก็คือให้ตั้งค่าในตัวเกมนั่นแหละ อันดับแรกผมจะปิดเพลงมันก่อน แม่งดังมากนะครับ อ่ะ นี่แหละฮะ คือ พอเราลง CNCnet ปุ๊บ เข้ามาสู่ตัว patch ตัวนี้ อันดับแรกก็จะให้ตั้งค่าก่อนนะครับ เลือกตั้งค่าได้ตามความเหมาะสมเลย ว่าจอของคุณนั้นความละเอียดเท่าไหร่ แนะนำแบบนี้ให้ตั้งค่าตาม native ของจอนะครับ ให้ตั้งค่าตาม native สมมุติว่าตัวจอเนี่ย เราเป็น 2K ก็ตั้งเป็น 2K ถ้าเป็น Full HD ก็ตั้งเป็น Full HD แต่มีนิดหนึ่ง ถ้าเป็น 4K มันตั้ง 4K ได้นะครับ แต่ภาพมันจะเล็กไปก็ลองปรับดูกันตาม หน้าจอของตัวเองดูนะครับ ว่าเหมาะสมแบบไหนหรือเราชอบเล่นแบบไหน ส่วนตัวนะ ของผมชอบ 2K ครับ กำลังดีนะครับเนี่ยก็ตั้งค่าเท่านี้เลย ไอ้ Windows Mode Borderless Mode ก็ตั้งได้นะครับ แต่บางครั้งมันอาจจะเกิดบั๊กได้บ้าง ถ้าเราตั้งเป็น Windows Mode หรือ Borderless Mode แนะนำว่าให้ตั้งเป็น Native ตามหน้าจอและ ตั้งเป็น Full Screen นะครับ ตั้งเป็น Full Screen เอาไว้ ซึ่ง มันจะมีบางเคสที่เราตั้งแบบไม่ Native เนี่ย มันจะเป็นบั๊กก็ต้องมาตั้งเป็น Native ไปนะครับ แล้วก็มีวิธีการอัปเดต patch ก็กด Updater ตรงนี้แล้วก็ Force Update กันได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็ลงเรียบร้อยนะครับ เป็น 2K นะครับ จอผมจริงๆเป็น 4K แต่ผมเล่นเป็น 2K นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้คือ 4K มันกว้างไปมองไม่ทัน บังคับตัวละครไม่ทันนั่นเอง อ่ะ ไปกันต่อเลยกด save เรียบร้อย เรามาลองดูภายในเกมแบบไวๆ อันนี้ก็เปลี่ยนชื่อผู้เล่นได้ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนที่หลังแล้วกัน อ่ะ random random ทีม 2 แล้วก็พวกปรับความเร็วผมแนะนำว่าปรับเป็น 60 นะครับ game speed เนี่ยเป็น 60 พอถ้าเป็นMax เนี่ยมัน คลิกไม่ทันเลยมันไวมากนะครับ เราเจอศัตรูบุกมาแบบรวดเร็วฉับไวสู้มันไม่ทันแน่นอน หรือจะลองดูก็ได้ไม่ว่ากัน ก็จะมีพวก short game MCV Repack MCV Repack ก็ไอ้รถบ้านอะที่มันพับได้ Crate Appear ก็คือไอ้กล่องนะครับ Multi Engineer นี่ In Game Allying Brutal AI แนะนำให้ติ๊กไว้บอทโคตรโหด นะครับ Destroy Bit อันนี้ทำลายสะพาน Super Weapon นะครับ อันนี้ Ally Courtyard red aleart 2ไว้อันนี้ก็จะเป็นพวกติ๊กให้เราเลือกแหละ ว่าเราอยากจะให้ตัวเกมให้เราเล่นไปแบบไหน Rebalance ก็จะเป็นตัว patch หลังจากที่เขาออกมาใหม่ล่าสุดก็จะ rebalance ก็คือปรับพวกค่าราคาของ unit ปรับพวกความแรงหรือปรับระยะเวลา ในการสร้าง unit ไม่ใช่สิ ระยะเวลา cooldown อย่างเช่นยูริสะกดจิตอาจจะนานขึ้น หรือรถแมมมอสหรือว่าอโพคาลิปเนี่ยยิง ยิงไปขับไปได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เงิน อันนี้ starting unit นะฮะ ก็คือ unit เริ่มต้นแบบนี้เป็นต้น อ่ะ เดี๋ยวเราลองกันภายในเกมดูซิว่ามันจะเล่นได้ตามที่ผมบอกไหมอันนี้กด launch game เดี๋ยวมาดูกัน
New construction options.
ก็เล่นได้ตามปกติ
Building.
คลิกขึ้นลงซ้ายขวาได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหา
Construction complete. Building. New
เราเจอกับโซเวียต
construction options. Construction complete. New rally point established. Building. New construction options.
เกมไวแล้วกันนะ
Unit ready.
บอทง่ายสุด ไม่น่ามีปัญหาอะไร
Building. Unit ready.
มาใส่ตรงนี้ไว้หน่อย
Structure garrison. Construction complete. Unit ready. Building. Unit ready.
นี่ก็เล่นได้ปกตินะครับ
Construction complete. Unit ready. Unit ready.
เป็นไง ง่ายๆเลย จะเห็น ว่า
Unit ready.
เล่นได้แบบสบายมาก ไร้ปัญหา
Unit ready. Unit ready. Unit ready. Insufficient funds. Unit lost.
ประมาณนี้ ผมขอเล่นไม่จบแมปแล้วกัน เดี๋ยวจะยาวไป
Battle control terminated.
เดี๋ยวดูบอล <laughs> อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบ ในฝั่งของการเล่นออฟไลน์นะครับ ก็คือ เล่นกับบอทนั่นเอง ก็ได้สูงสุด 8 ทีมเหมือนเดิมนะครับ ไอ้พวกเนี้ย มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง CNCnet เขาจะมี map ที่เป็น map mod นะครับ ก็คือทำขึ้นเองมาที่หลังหลากหลาย map เลย สนุกมาก มี map แข่ง มี map mod มีแบบ pro player แข่งกันด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง map ต่างๆ ที่เสริมเพิ่มเติมมาที่เราจะไม่ได้เจอใน ภาคต้นฉบับนะครับ อันนี้ก็เป็นเสริมมา ที่สำคัญคืออีกหนึ่งอย่างที่อยากให้ทุกคนได้เห็นก็คือออนไลน์นะครับ สามารถเล่นออนไลน์ได้นะ มาตั้งชื่อก่อนเลย นี่ฮะ ตั้งเสร็จปั๊บ เขาจะเชื่อมต่อให้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสีให้เลือก มี Discord มีนู่นนี่นั่น มาดูกันได้ ตัวเกมนะครับ เราสามารถสร้างห้องเองได้ เราสามารถไปจอยห้องได้ แต่ก็จะมีห้องที่เป็นห้องเป็นรหัส หรือว่าห้องที่ เปิดแบบ private ห้องแบบเปิด public ก็มีเนี่ยแบบนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือตัวห้องที่โผล่มาทางซ้ายนะครับ ก็ลองไปหาดูกันได้ วันนี้อาจจะมารวบรัดนิดนึง เดี๋ยวรอบหน้าจะมาลองเล่นออนไลน์ให้ดูแบบ จริง ๆ จัง ๆ อีกทีหนึ่ง สมมุติว่าเนี่ยฮะไอ้นี่มันท้าทายเรามากเลย1มี1 noob อ่ะไปซะแล้ว นะ เราก็สามารถกดจอยได้นะครับเนี่ย1 v 1 v 1 v 1อ๋อ3 v 3 v 3หรือจะสร้างห้องก็คือ create game แบบนี้ได้ e big game อันนี้ก็จะเป็นอายกตัวอย่างแล้วกัน เดี๋ยวผมสร้างห้องให้ newbie game maximum number ก็เล่นกันแค่ 2 คนพอ password เราไม่ตั้ง เราจะให้ทุกคนมาจอยกับเราได้ ก็ create game นี่ฮะ เสร็จเรียบร้อย เราก็รอคนมาจอยนะครับ ห้องตรงนี้จะเปิดเป็น Public เรียบร้อยแล้ว ลูกเพจสมมุติว่าลงเกมเสร็จแล้วอยากจะมาเล่นกับ ADBIG เดี๋ยวรอบ ว่างๆ เรามาจัด เล่นสนุกสนุกกันนะครับ ผ่านทางออนไลน์ก็สามารถมาจอยได้ ก็มาเล่นกันไม่ใช่แค่ 2 คน 4 คน 5 คน 6 คน 7 คน 8 คนเล่นได้หมดเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวห้องเราเป็นหัวห้องเนาะก็สามารถที่จะปรับนู่นปรับนี่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าคนมาครบเรียบร้อยก็จะกด launch game ได้เลย แค่นี้เองง่ายๆนะครับอ่ะมาเป็นตัวอย่างกันในวันนี้สำหรับ ออนไลน์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่เราเล่นออนไลน์ได้นะ แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วย เดี๋ยวขอ ไปดูก่อนว่าตรงไหนผมก็จำไม่ค่อยจะได้แฮะ มีให้เลือกเซิร์ฟเวอร์ได้ว่าจะ เอาเป็นเซิร์ฟเวอร์จาก ฝั่งไหนนะครับ อ๋ออันนี้ static อันนี้เป็น stat นะครับ stat ต่างๆผมคุ้นๆอยู่ว่า น่าจะต้อง logout ก่อนแล้วก็ นี่ปะ CNCnet Updater มันจะมีเซิร์ฟเวอร์ของ สิงคโปร์เซิร์ฟเวอร์ยุโรปอะไรแบบนี้ครับ Play Online eBig Connect CNC Lobby Option นอนี่ Option ไม่ใช่ เดี๋ยวผมต้องไปหาดูก่อน ตอนนี้คนออนไลน์อยู่ประมาณ 700 กว่าคนนะ ใน ห้องออนไลน์นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นตัวเกมนะที่เราสามารถที่จะ เลือกได้นะครับ ว่าจะให้เนื้อหาในเกมหรือว่า unit ในเกมจะเป็นในแบบไหน Yuri CNC อะไรต่างๆนี่เข้ามาดูกันได้ตรงนี้ ผมจำไม่ได้ ว่าเลือกห้องยังไง เลือกไม่ใช่เลือกห้องขอโทษ เลือกเซิร์ฟเวอร์ยังไง 1 v 1 v 1แล้วก็ไปจอยได้ เอา อันนี้เราก็ไปจอยเขาเฉยเลย มือลั่นแล้วก็กด I'm ready ก็ไปลุยได้เลยนะครับ ก็จะมีปิงบอก แบบนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะใครมีคำถามไหม5 นาทีสุดท้ายนะครับ สวัสดีสวัสดี ซื้อเกมจากไหนครับโหอธิบายไปแล้วย้อนดูกันได้นะครับ ตัวปัจจุบันเล่นได้60 เฟรมหรือยังเล่นได้แล้วครับเล่นได้แล้วครับลื่นๆเลยไม่มีปัญหาเลย นะครับ River ชนะแจกอะไรรอติดตามดูกันได้ที่หน้าเพจ ADBIG เลยนะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันรีบไปร่วมสนุกกันได้นะครับอ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวเรา มาดูคอมเมนต์กันหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้าง สวัสดี ซื้อแยกได้ครับในเว็บ SteamDB โอ้ขอบคุณมากคุณนวพลนะครับ70 บาทสำหรับ Red Alert อาจจะต้องมุดไปหรือเปล่า อาจจะต้องมุดไปแน่เลยก็ลองดูเป็นแนวทางละกันนะครับการ์ดจอใช้อะไรในวันนี้เนี่ยใช้ RX 7800 XT ในการเล่นนะครับ อากาศแบบนี้แทบไม่อยากเปิดคอมเลยคุณ จีจีเปิดแอร์ด้วยครับจะได้เปิดคอมได้สนุกสนุกขึ้นนะครับ คุณแพน คิดถึงเกมเก่าๆเพิ่งรู้ว่ามีแบบถูกลิขสิทธิ์จัดไปเลยครับผมลง mod เสริมได้ไหมคุณวัลเล่ได้ครับ วันนี้มีแดงเดือดใช่ครับอีก2 นาทีจะเริ่มแล้วเดี๋ยวผมจะไปแล้วเนี่ย <laughs> No Super Weapon นะคุณโจนป่าสวัสดีนะฮะเดี๋ยวว่างๆเรามาเล่นออนไลน์กันนะครับเล่นออนไลน์ได้เลยครับเล่นออนไลน์ได้เลย เล่นออนไลน์ได้เลยเอาจริงๆก็ไม่ได้เก่งหรอก ผมว่าเล่นหนุกๆกันดีกว่าเดี๋ยวคิดไว้นะครับแต่ยังไม่ได้ announce อยากจัดสนุกสนุกกันชนะ ADBIG เอาไปเลย20 บาทตาละ20 บาทเลยอย่างงี้ <laughs> หนุกดีหนุกดีนะครับ ตัวเกมซื้อแท้ ถ้าเป็นแพ็กเกจก็ไม่แพงแต่ถ้าไปมุดแบบที่เพื่อนๆแนะนำมาก็70 บาทนะครับแต่ต้องหาวิธีเอานะครับ เล่น 4K เหมาะกับคนดูใช่ครับ 4K เหมาะกับคนดูแต่ไม่เหมาะกับคนเล่น <laughs> อ่ะคอมเมนต์ใน Facebook เป็นยังไงกันบ้างสวัสดีกันด้วยครับ ขอบคุณด้วยนะครับคุณชัชยานะครับโอ้ติดตามกันมานานแล้วใช่ไหมโอ้ยบอลจะมาแล้วเดี๋ยวผมขอตัวก่อนแล้วกันนะขอบคุณด้วยนะครับ คุณชนินนะครับ คุณ ชัชยาริเวอร์ชนะแจกอะไรหูฟังจ้ะเราไปดูกันได้ในFacebook นะครับ มีกิจกรรมกันอยู่นะเดี๋ยวเราจะอดกันนะครับ โอเคขอตัวไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขอไปดูบอลก่อนแหละนะฮะไปลุ้นกันว่าวันนี้จะได้แจกของกันหรือเปล่านะใน ศึกแห่งศักดิ์ศรีแดงเดือดครับ รอติดตามกันได้นะ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บอลเตะแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณนะ ขอให้เล่น Red Alert กันอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ